สวัสดีครับ ช่วงเย็นก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องโต๊ะพังนะครับ จานปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคย นะครับ ก็เย็นนี้นะก็ จะมา วิเคราะห์วิจารณ์นะครับกันอีกหนึ่งคู่ นะ ก็มีแฟนมวยขอกันมานะครับ จะเป็นคู่ระหว่าง สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับจะพบกับทางด้าน วัชรพลสิงห์มาวิน นะครับ คู่นี้ก็อยู่ในรายการวันลุมพินี87อีกเช่นเคย นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับน้ำหนัก 126.32 ปอนด์นะครับ 57.3 กิโลกรัมนะส่วนสูง5ฟุต8นิ้วนะ175 เซน นะครับอายุ 27 ปีนะครับ ซ้อมอยู่นกยีนลาดกระบังนะครับ สิงห์โดมทองเนี่ยมาชกในรายการวันเนี่ย ทั้งหมด 5 ไฟต์ สถิติค่อนข้างสวยงามนะครับชนะ 4 แพ้ 1นะแต่ว่าไม่มีการชนะน็อกหรือ TKO เลยนะครับเป็นการชนะคะแนนล้วนๆนะ อัตราการปิดเกมก็ 0% นะครับ เดี๋ยวไปดู ทางด้านเป็นข้อมูลเปรียบเทียบไปเลยนะเอามาดูทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินกันบ้างนะครับ5ฟุต10นิ้ว180เซนนะครับ อายุ22ปีนะครับซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวิน นะ ทางด้านวัชรพลนี่ก็ชกมาทั้งหมด4ไฟต์นะครับเปิดตัวมาสวยงามนะครับชนะ2ไฟต์รวดนะ ก่อนจะมาแพ้2ไฟต์รวดอีกเช่นกันนะครับแต่ไฟต์หลังเนี่ย2ไฟต์เนี่ยต้องบอกว่าเจอของแข็งนะอย่างอัสลัมจอนเนี่ยก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับยังไม่เคยแพ้ใครนะส่วน ทางด้านสันเพชรสอสละชีพเนี่ยณวันที่เจอกันเนี่ยสันเพชรก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับวันนั้นนะ สถิติก็อย่างที่บอกนะครับ ชนะ2แพ้2นะเป็นการชนะน็อก1ครั้งนะครับชนะคะแนน1ครั้ง นะอัตราการปิดเกมก็ 50% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันนิดนึงนะ มาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูทางด้านสิงห์โดมทองกันก่อน สิงห์โดมทอง นะสิงห์โดมทองเนี่ยชกมวย มาแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยประมาณ100กว่าไฟท์นะครับก็ชนะ82นะ แพ้21เสมอ2นะครับก็ในรายการวันก็ชนะ4แพ้1นะครับ เรามาดู <coughs> การออกอาวุธกันบ้าง <coughs> นะการออกอาวุธของทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ย อาจจะเป็นการออกอาวุธแบบ balance เลยนะ ก็คือ ทุกสัดส่วนนะเขาออกสลับกันพื้นเดิมเนี่ยเขาเป็นมวย เดี๋ยวดูก่อน คู่นะครับ ทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ยพื้นเดิมเนี่ยเขาเป็นมวยครบเครื่องนะมีอาวุธทุกลูกนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะ วงในก็ค่อนข้างเหนียวนะครับมีศอกที่คมใช้ได้เลยนะเอาเรามาดูฟอร์ม ในมวย5ยกก่อนดีกว่านะฟอร์มในมวย5ยกก็จะมีศึกพิทักษ์ธรรม นะครับก็ชนะฉลามขาวพีเคแสนชัยนะครับแล้วก็ศึกเจ้ามวยไทยก็ชนะสุรชัยสอสมหมายนะครับก่อนหน้านั้นก็ ไปแพ้ฉลามขาว นะครับ ในศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรนะครับก็ไฟท์ที่ว่าไปเมื่อกี้ก็คือไฟท์ล้างตานั่นเอง นะครับ แล้วก็ชนะเพชรลำพูน บำรุงสิทธิ์ถือว่าฟอร์มเนี่ยใช้ได้เลยนะสำหรับทางด้านสิงห์โดมทองเดี๋ยวมาดูทางด้านวัชรพลกันบ้างนะวัชรพล พื้นเดิมเป็นมวยเข่านะครับรูปร่างแกก็น่าจะเป็นมวยเข่าอยู่แล้วนะสูงตั้ง180นะครับ จริงๆใน180นะแต่ในข้อมูล5ยกเนี่ย178น่าจะเป็น ข้อมูลที่นานแล้วนะครับ เอามาดูฟอร์มในมวย5ยกนะ ฟอร์มในมวย5ยกเนี่ยไฟล์ล่าสุดเนี่ยมวยไทยศึกพลังใหม่นะครับก็แพ้วูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์ นะแล้วก็แพ้ทางด้านสันเพชรสอสละชีพนะมวยไทยศึกพลังใหม่เช่นกันนะครับแล้วก็แพ้ซีมงเอวะสปอร์ต นะ RWS นะครับฟอร์มการชกในมวย5ยก <coughs> RWS เนี่ยอาจจะเป็น3ยกนะ แต่รูปแบบการให้คะแนนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมวย5ยกนั่นแหละนะครับ ฟอร์มการชกต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีนะครับ ฟอร์มในรายการ ONE เนี่ย จะดูดีกว่านะชนะ2แพ้2นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเปรียบเทียบกันได้แล้ว นะ ทางด้านวัชรพล วัชรพลสิงห์มาวินนะครับ เรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนสูงเนี่ยเป็นทางด้านวัชรพลเนี่ย ได้เปรียบอย่างชัดเจนนะเพราะว่า วัชรพลเนี่ยสูง5ฟุต11นิ้ว180เซนนะส่วนทางด้าน สิงห์โดมทองเนี่ย175นะครับ อายุเนี่ยต้องบอกว่าทางด้าน วัชรพลเนี่ยสดกว่านะแต่ว่าผมว่าอายุ27เนี่ยก็กำลังดีเลยแหละนะกำลังแบบ เป็นแบบ เต็มร่างอะนะครับ เรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบนะการออกอาวุธนะแล้วก็การป้องกันตัวกันหน่อยนะครับ การออกอาวุธของทางด้าน วัชรพล นะ วัชรพลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการออกอาวุธที่เน้น ไปที่บริเวณใบหน้านะครับบริเวณส่วนหัว นะแล้วก็ <coughs> ลำตัวเนี่ยรองลงมานะครับทางวัชรพลเนี่ยแกไม่ค่อยเตะขาสักเท่าไหร่นะตามสถิตินะครับ ส่วนทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ยสิงห์โดมทองเนี่ยเป็นมวยออกอาวุธค่อนข้างหลากหลายนะก็ balance ในการออกอาวุธค่อนข้างดีนะครับก็บนลงล่างล่างขึ้นบนนะครับ ถือว่าการออกอาวุธเนี่ยใช้ได้เลยไม่แปลกนะที่ในรายการวันเนี่ยแกได้นับเรื่อยอ่ะแต่ว่าคู่ต่อสู้ไม่น็อกแค่นั้นเองอาจจะด้วยว่า ความหนักแรงของอาวุธเนี่ยยังไม่มากสักเท่าไหร่นะครับแต่อาวุธค่อนข้างคมนะเอาคู่ต่อสู้ลงไปนับได้หลายรอบนะครับ เอามาในเรื่องการป้องกันตัวกันหน่อย นะการป้องกันตัวเนี่ยต้องบอกว่าทางด้าน วัชรพลใช่ไหมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งวัชรพลสิงห์มาวินเนี่ยต้องบอกว่าจากสถิตินะครับหน้าค่อนข้างลอยนะ แล้วก็ ต้องบอกว่าการระบบป้องกันตัวเนี่ยยังสู้ทางด้าน สิงห์โดมทองไม่ได้นะครับสิงห์โดมทองเนี่ย อาจจะโดนน้อยกว่า นะครับอาจจะโดนน้อยกว่านะ เดี๋ยวเรามาดู เรทราคากันนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตขอดูเรทราคานิดหนึ่งนะครับเรทราคาวันนี้ออกมาเป็นทางด้านสิงห์โดมทอง สิงห์โดมทองเนี่ยเป็นต่อ 1.6 นะ 1.6 ก็ประมาณ 53 นะครับ คู่นี้ผมเห็นทั้งคู่แล้ว เอาเฉพาะในรายการวันนะ5ยกก็เคยเห็นแต่ไม่พูดถึงดีกว่านะครับเอาเฉพาะในรายการวันสิงห์โดมทองเนี่ยเป็นมวย ถามส่วนตัวของผมนะผมมองว่าทรงอาจจะยังไม่ค่อยสวยมากนะครับแต่อาวุธหลากหลาย IQ มวยค่อนข้างดีนะครับส่วนทางด้าน วัชรพล เนี่ยเป็นมวยเดินนะเดินบทเดินบี้โดยส่วนตัวเนี่ยเขาน่าจะเป็นมวยสูงยาวอ่ะ เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าพอเป็นในรายการวันก็ต้องปรับรูปแบบการชกมาให้มีหมัด นะมีแข้งเข้ามาเสริมนะครับแต่ว่าส่วนตัวนะผมยังมองว่าทางด้าน วัชรพลเนี่ย หน้าค่อนข้างลอยอ่ะแล้วทางด้าน สิงห์โดมทองเนี่ยแกค่อนข้าง <coughs> ใช้จังหวะไม่ค่อยเปลืองนะครับคู่นี้เนี่ย จะมีหนักใจนิดหน่อยนะตรงที่ว่า อาจจะเป็นเรื่องน้ำหนักนะครับ ผมขอดูน้ำหนัก ของทางด้าน สิงห์โดมทองสักหน่อย นะครับ คือคู่นี้ผมมองว่า สิงห์โดมทองเนี่ยมันดูเล็กกว่านะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคือในมวย5ยกเนี่ยเขาชกอยู่ในพิกัดในประมาณ127 136ปอนด์นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณ58 62นะ ส่วนทางด้าน วัชรพลเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยนะครับชกอยู่132ถึง141นะน้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณ60ถึง64นะครับจริงๆผมว่ามันเลย64ไปได้อีกนะสำหรับวัชรพลนะครับ โครงสร้างเนี่ยทางด้านวัชรพลเนี่ยตัวจะใหญ่กว่านะแต่ว่า ถ้าถามถึง IQ มวยวันนี้ IQ มวยเนี่ยทางด้านสิงห์โดมทองอ่ะ IQ มวยมันจะดูดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าวัชรพลจะชนะได้เนี่ย ต้องเดินบทเดินบี้คือสิงห์โดมทองเนี่ยเขายังไม่เคยน็อกนะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงเขายังไม่เคยโดนน็อกนะครับ สักครู่นะ น่าจะใช่นะ จากสถิติเนี่ยเขายังไม่เคยโดนน็อก นะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยจะมีไฟท์ที่ เขาชกกับสเตฟานเออร์ไวน์เนี่ย ไฟท์นั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาได้ไป2นับก่อนนะครับพอหลังๆเนี่ยมันโดนไล่ถลุงนะครับมีอาการป้อแป้ป้อแป้เห็นแต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้นะครับก็คือพอเข้าไปใกล้ก็จับ นะจะกรรมการจะเตือนหรือเปล่าไม่รู้แต่ประเด็นคือต้นๆเนี่ยเขาต้องไปก่อนให้ได้นะครับถ้าชกแบบนี้นะแล้วเขาชกแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับวันนี้ถ้าวัชรพลจะชนะนะวัชรพลต้องเดินบทเดินบี้ให้ได้เหมือนสเตฟานเออร์ไวน์แล้วก็อย่าไปพลาดโดน ล่วงลงไปนับโดนนับอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะชนะได้นะเพราะว่าเรี่ยวแรงเนี่ยผมมองว่าทางด้านวัชรพลเนี่ยดีกว่านะ ส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยก็ไม่หนีกันนะแต่ทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ยอาวุธก็จะหลากหลายกว่านะครับกลัวว่าเดินทะเลอะทะล่าเข้าไปมันจะโดนศอกโดนหมัดร่วงลงไปนับมาสิครับนะนั้นวันนี้เรทเปิดมา 1.6 1.653 53 ผมมองว่ามันก็ไม่แพง นะดูจากอาวุธมวยแล้วไอ้ทางด้านวัชรพลเนี่ยผมมองมีดีกว่าก็คือตัวใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยผมดูว่าสิงห์โดมทองมันได้หมดนะ วันนี้ทัศนคตินะผมก็ฟันธงไปที่สิงห์โดมทองนะครับดูดีกว่านะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับการ วิเคราะห์วิจารณ์ มวยวันลุมพินี87นะครับ ก็ วันหน้า มีคู่ดีๆเด็ดๆนะแล้วก็แฟนๆเนี่ยที่รับชมอยู่นะครับต้องการให้ผม วิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะครับสามารถ บอกกล่าวกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมมีเวลาผมจัดให้ทันทีนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ